จ๊ะ นงผณีเผยสาเหตุไม่ขอโทษตั๊กแตน ชลดา ลั่นพูดถึงพ่อแม่คนอื่น เคยคิดจะขอโทษบ้างไหม จากกรณีที่ตั๊กแตน ชลดานั้นก็ทนกระแสสังคมไม่ไหว ออกมาโพสต์ขอโทษเอมวิทวัส โดยระบุข้อความว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลย กดย้อนดูไลฟ์สดของตัวเอง อ่านความคิดเห็นของแฟนคลับ รวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก มันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละ แตนใช้อารมณ์มากเกินไป วันนี้แตนอยากมาขอโทษเอม ที่ไปคิดเองว่าน้องด่าแตน ทั้งๆที่ถ้ามีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆ แตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้ แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนเพลงแตน และร้องเพลงของแตนอยู่บ่อยๆ เรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โต ถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ของตัวเอง และโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรก แตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้ แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอดีต วันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้ว น้องน่ารักมาก รับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่าง แตนจึงอยากจะขอโทษเอม และขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะ จากใจตั๊กแตน ชลดาและล่าสุดจ๊ะ นงผณีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังรุ่นพี่ตั๊กแตน ชลดา โพสต์ขอโทษเพื่อนสนิท แต่ดูแล้วก็ไม่จบง่ายๆ โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความหลังน้ำตาไหลว่า จ๊ะบอกว่าแม่หนูเหนื่อย แม่ได้พูดว่าเครียดก็กลับบ้านเรา จ๊ะบอกว่าพรุ่งนี้มีงานเล่นที่นคร แม่บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะลูก แม่ขอให้หนูเล็กเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ งานดีๆ อะไรที่เราไม่ชอบให้ใครทำกับเรา เราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับใคร ใครเขาทำอะไรเขาก็ได้แบบนั้นเอง จ๊ะบอกว่า อืม แค่นี้นะ หลังจากวางโทรศัพท์ น้ำตาฉันก็ไหลออกมาเอง พ่อแม่ใครใครก็รัก แต่แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แนะนำจ๊ะอาสยามว่า เคลียร์กันค่ะ จะได้จบด้วยดี สิ่งที่น้องจ๊ะทำบนเวทีก็ถือว่าผิด ไม่ให้เกียรติพี่ตั๊กแตน ขอโทษเขาจะได้เคลียร์ค่ะ งานนี้จ๊ะไม่รอช้า เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตรายดังกล่าวทันที พร้อมทั้งแปะภาพโพสต์ของตั๊กแตนมาด้วย โดยจ๊ะตอบกลับว่าจ๊ะไม่ได้เอ่ยถึงพี่เขาค่ะ แล้วจ๊ะจะต้องขอโทษพี่เขาว่าอะไรคะ แต่ในสิ่งที่พี่เขาโพสต์แต่ละอย่าง พูดถึงพ่อแม่คนอื่น เขาเคยคิดจะขอโทษบ้างไหมคะ แต่ขอบคุณคุณพี่นะ เข้าใจไม่อยากให้ทะเลาะกัน อย่างโพสต์นี้ พี่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะขอโทษเลย